ครับ สวัสดีครับ ลูกค้าของ Italthai ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมมาเพื่อจะเหมือนมาแถลงนะครับว่าในที่สุดเนี่ย Italthai อุตสาหกรรมนะครับก็ได้ transform ตัวเองเป็น สองสาม บริษัทนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยในด้านการขายเนี่ยเรายังใช้แบรนด์ Italthai SDLG นะครับในการขายเครื่องจักรกลหนักต่อไปนะครับ ซึ่งภายใต้แบรนด์ SDLG เรายังดำเนินงานต่อ เราจะมี SHACMAN เอ่อ Concrete Mixer Truck เข้ามาภายใน quarter สองในปีนี้ด้วย ส่วนลูกค้า Volvo ไม่ต้องตกใจนะครับ เราไม่ได้ทิ้งคุณไปไหน เรายังให้บริการหลังการขายภายใต้บริษัทชื่อ Italthai TOP Q นะครับ ซึ่งสาขาทุกสาขาทั่วประเทศที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมา reactivate แล้ว ปริมาณช่างตอนนี้เราก็ขึ้นไปที่ หกสิบ จะขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ คนนะครับ ซึ่งผมอยากจะขอให้ความมั่นใจกับลูกค้า Volvo ทุกคนนะครับ ว่าเรายังดูแลด้วยกันไปอีกยาวๆ เราช่างของเราที่มีประสบการณ์ part stock ที่เรายังมีอยู่ แล้วเราก็พยายามจะหา parallel import ที่เป็น part เข้ามาช่วยลูกค้าเพื่อให้สามารถ save ตังค์กันได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะให้บริการหลังการขายกับลูกค้ารถ Volvo รถ SDLG แล้วก็รถ SHACMAN ภายในปีนี้และต่อๆไปนะครับ ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ Italthai จะอยู่เคียงข้างคุณทุกคนตลอดไปครับ ขอบคุณครับ